สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้มีอยู่สองอย่างค่ะพี่น้องเป็นเมนูจืดๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องอย่างแรกก็คือ ผัดวุ้นเส้นค่ะพี่น้องสภาพมาผัดวุ้นเส้นก็สิมีกะหล่ำปีเนาะค่ะสุเทือนะคะพี่น้องหนูสิบ่ได้ใส่กะหล่ำปีเด้อค่ะหนูสิใส่หอมใหญ่เห็ดหูหนูเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ในตู้เย็นเฮาเหลือส่ำใดก็สิใส่ส่ำนั้นค่ะพี่น้องก็สิมีกะหล่ำปีมีเอ่อมะเขือเทศค่ะมีแครอทค่ะมีหมูค่ะมีไข่ค่ะไข่เหลือหน่วยหนึ่งพี่น้องแล้วก็สิมี วุ้นเส้นนะคะแล้วก็สิมีอันนี้กระเทียมค่ะวุ้นเส้นหนูก็แช่น้ำไว้แล้วอย่างดีค่ะสองห่อเลยค่ะพี่น้องส่วนเมนูที่เห็นอยู่นี่ค่ะพี่น้องหนูสิพามาทำ ไก่เตริยากิค่ะนี่ค่ะไก่ย่างอันนี้หนูหมักด้วยซีอิ๊วขาวก่อนนะคะพี่น้องอันนี้หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งพอขาวๆค่ะเพราะว่าหนูเคยเฮ็ดหลายคลิปมากนะคะพี่น้องคลิปเก่าๆแล้วก็พอย่างไก่สุกนะคะพี่น้องก็จะราดด้วยซอสเทริยากิที่ซื้อมาแบบสำเร็จรูปค่ะอันนี้คือแม่บ้านยุคใหม่คือสะดวกสบายสำหรับเฮาค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดซอสเทริยากิบ่เป็นเนาะค่ะพี่น้องพอย่างไก่สุกก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เอานี่ใส่เลยแซ่บค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูสิย่างให้เบิ่งจักจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ข้อดีของกระทะตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮาอยู่ใน ในบ้านเฮาบ่สามารถที่จะ ดังไฟหรือก่อไฟได้ค่ะสามารถเอาขึ้นเตาแก๊สแล้วก็ย่างจังซี่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้หนูเฮ็ดสามชิ้นค่ะเพราะว่ากินกันสี่ห้าคนค่ะพี่น้องแล้วมันก็สิหดเข้ากันเหลือบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอ่อสำหรับของหนูนะคะพี่น้องค่ะใส่ผสม ซอสเตริยากิลงไปเลยอ่ะมันจะเฮ็ดให้ไก่ไหม้เร็วก่อนสุกสำหรับหนูเด้อค่ะพี่น้องคนอื่นอาจสิอาจสิเก่งกว่านี้หนูก็บ่ฮู้นะหนูก็เลยเลือกที่สมัครซีอิ๊วนิดนึงแล้วก็เอามาย่างให้พอสุกค่ะ พอไก่สุกๆค่ะพี่น้องหนูก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะก็จะ ราดด้วยซอสตัวนี้ค่ะพี่น้องก็คือกินได้เนาะค่ะแต่ว่าตามความจริงอะคือมันต้องหมักซอสตัวนี้แล้วก็ย่างค่ะแต่หนูเห็นแล้วมันดำหนูก็เลยบ่ค่อยชอบปานใดค่ะ นี่ค่ะ ถ้าความเป็นจริงนะคะพี่น้องจะเอาด้านหนังลงก่อนก็ได้ค่ะเพราะหนังมันมีมันค่ะมันจะเฮ็ดให้กระทะเข้าบ่ติดค่ะพี่น้องแต่ว่าหนูอยากให้ข้างนี้เหลืองก่อนค่ะ นะคะพี่น้องเพราะว่าหนังมันเป็นหนังไก่ค่ะมันจะเฮ็ดให้กระทะเข้าบ่ติดค่ะ เอาละค่ะพี่น้องอย่างอื่นก็บ่มีหยังเนาะหนูอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วค่ะความมาเบิ่งตอนสำเร็จรูปแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวส่วนนี้หนูสิพามาผัดวุ้นเส้นกันต่อค่ะราคาพี่น้องตอนแรกว่าผัดวุ้นเส้นเลยที่นี่หนูก็อยากให้พี่น้องได้เห็นค่ะนี่ค่ะพ่อหนูย่างไก่พ่อสุกนะคะพี่น้องอันนี้คือน้ำมันมันเด้อค่ะพี่น้องหนูก็เอาซอสเตริยากิใส่ลงไปค่ะคลุกเคล้าปิ้งย่างให้ไก่สุกดีจนเป็นจังซี่แล้วนะคะพี่น้องซ้ำนี้คือกินได้ละค่ะพักให้หายร้อนเท่ากับมาหั่นใส่จานนะคะพอหั่นใส่จานเราเรียบร้อยค่ะพี่น้องหนูก็เอานี่น้ำซอสนี่ราดอีกรอบนึงนะคะอันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วยค่ะพี่น้องเนาะกับสบคือไผดึงกับบ่ บ่เหมือนหมู่กะถ้าอยากเฮ็ดกินตามแบบหนูก็เฮ็ดได้ค่ะแซ่บนะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูสิผัดวุ้นเส้นอีหลีอีหลอค่ะที่นี่ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันก็สิบ่ใส่หลายปานใดนะคะพี่น้องก็จะใส่กระเทียมลงไปเลย บ่ต้องท่าให้น้ำมันร้อนค่ะเพราะว่าเขาตั้งกระทะร้อนนะคะพี่น้อง ผัดจนกว่ากระเทียมจะเหลืองค่ะพี่น้อง พอกระเทียมเริ่มเหลืองหอมนะคะ หนูก็จะต่อยไข่ใส่ลงไป นะคะ ปกตินะคะพี่น้องค่ะวุ้นเส้นสองห่อไข่สองหน่วยด้วยค่ะสองฟองค่ะแต่ว่าในยุคมื้อนี้ไข่หน่อยค่ะไข่บ่มีก็เลยต้องใส่หน่วยเดียวค่ะพี่น้องตามด้วยหมูบดค่ะ หมูบดก็แล้วแต่เราเลยนะคะ หมัก ใส่หลายกะใส่เยอะๆค่ะพี่น้อง ส่วนหนูนะคะพี่น้อง ก็ขออภัยเพื่อนๆที่เป็นคนไทยเนาะค่ะที่เขามารับชมและเพื่อนต่างประเทศก็สร้างค่ะพี่น้องหนูอาจจะบอกเป็นภาษาอีสานค่ะภาษาบ้านหนูนะคะท้องถิ่นค่ะเพื่อนๆบ่เข้าใจประการใดหรือว่า เอ่อบ่เข้าใจภาษาหนูหรือสงสัยอีหยังกะ เอ่อถามได้ค่ะคอมเมนต์ได้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะหนูก็เข้าใจเพื่อนๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะจะให้หนูเว้าไทยเลยอ่ะ มันก็บ่คือค่ะพี่น้องเพราะว่า เฮาถนัดอีสานเนาะค่ะเว้าภาษาอีสานมันก็สิแบบว่า ถ้าเว้าภาษาอีสานค่ะเป็นมาเฮาก็สิเว้าคล่องกว่าค่ะพี่น้องคล่องคล่องกว่าภาษาไทยค่ะ เอาละค่ะหนูใส่กะหล่ำปีลงไป ตามด้วยแครอทค่ะ หมูพยายามยี่ให้มันแตกออกจากกันด้วยค่ะพี่น้องว่าซ้ำจะเป็นก้อนไฟก้อนมันจะเป็นแผ่นเนาะค่ะ มันก็จะบ่แสบ เอาละค่ะ พอใส่นี่ลงไปแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ส่วนไข่นะคะพี่น้องผู้ใดบ่ชินตักขึ้นก่อนก็ได้นะคะพี่น้องแต่อย่ามันแหลกนะคะแต่ว่าหนูจะเอาผักใส่อยู่สิ ผัดให้กะหล่ำปีสุกค่ะทีนี้ นะคะ แต่ว่าส่วนที่ใส่กะหล่ำปีนะคะพี่น้องอย่าให้มันแสบอีหลีในกะหล่ำปีเอาพอสุกนะคะเอาพอมันยำกรุบกรุบกรุบเคี้ยวกรุบกรุบหน่อยนึงค่ะแสบนะคะ เอาละค่ะหนูก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ ที่เหตุผลที่หนูใส่มะเขือเทศลงไปเลยเพราะว่าต้องการให้มะเขือเทศสุกค่ะพี่น้อง สุกแบบเละเลยเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามะเขือเทศกับกะหล่ำปลีจะสุกดีกันจ้ะ เอาละค่ะพี่น้อง ข้าวก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะเพื่อให้วุ้นเส้นนุ่มกว่าเดิมค่ะ นี่ละจ้า แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผู้ใดมักพริกไทยใส่ลงไปเลยได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ้านนี้เพิ่นสิบ่กินค่ะเพราะว่ากินมันเหม็นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย นี่แหละค่ะแค่นี้เอาอยู่ค่ะพี่น้อง ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน นี่ค่ะ บางคนก็ใส่แต่น้ำปลาก็ได้นะคะพี่น้องใส่แต่น้ำปลากับชูรสกับน้ำตาลแค่นี้ก็แซ่บค่ะแต่หนูใส่ผงปรุงรสแล้วหนูก็เลยสิบ่ใส่ชูรสค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง แค่นี้จะเป็นอันเสร็จค่ะผัดวุ้นเส้นค่ะเขาที่นี่ในบ้านค่ะพี่น้องปะค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องมีอยู่สองอย่างเนาะค่ะอย่างแรกจะให้เบิ่งค่ะพี่น้องก็คือไก่เทริยากิค่ะพี่น้องที่นุ่งย่างให้เบิ่งพอขาวๆเนาะค่ะพอย่างแล้วเรียบร้อยเฮาก็เอาน้ำจิ้มนี่แหละค่ะพี่น้องลงไป คลุกเคล้าในกระทะนะคะพี่น้องก็ย่างให้มันสุกคักๆทั้งสองข้าง พอสุกแล้วเรียบร้อยให้เอามาพักไว้ให้หายหายร้อนค่ะพี่น้องก็มาหั่นแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มอีกรอบนึงนะคะพี่น้องนี่ละจ้ะก็อธิบายให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องก็คือเสือ พ่อเข้าใจแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะออกมาก็รสชาติหวานๆเค็มๆเนาะค่ะกินกับข้าวก็แซ่บเป็นกับแกล้มก็ดีนะคะพี่น้องส่วนเมนูนี้ค่ะพี่น้องหนูสิให้เบิ่งผัดวุ้นเส้นค่ะผัดวุ้นเส้นเท่าที่มีในบ้านค่ะพี่น้องก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็แครอทแล้วก็กะหล่ำปีนะคะปกติที่หนูผัดนะคะพี่น้องคลิปเก่าๆพี่น้องไปเลื่อนเบิ่งได้เลยค่ะหนูใส่หอมใหญ่ใส่เห็ดหูหนูนะคะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีผัดอีกสไตล์นึงค่ะพี่น้องสีสันออกมาก็น่ากินคือกันค่ะใส่ไข่ใส่หมูค่ะพี่น้องหวานๆเค็มๆแซ่บค่ะแต่ว่ามื้อนี้เมนูอาหารหนูสิบ่มีน้ำเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ไปตลาดก็ข้าวสวยฮ้อนๆค่ะนี่ค่ะข้าวหอมมะลิบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ละจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพานในกันเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาจ้ามื้อนี้พามากินไก่เทริยากิกับผัดวุ้นเส้นค่ะ